ทำไมนั่งตัวติดกันขนาดนั้นอะทำไมไม่นั่งดี
งบร้อยหนึ่งได้ไหมหนึ่งถุงหนึ่งก็ประมาณห้าสิบห้าบาทเหรอ
ๆอืม
ได้ไหม ได้สองถุงร้อยหนึ่งพอดี
ข้าวหอมนั่งดีๆเดี๋ยวลูก
อืม
ใช่ไหมหอม มีงบร้อยเดียวอะ
อย่าไปหมุนเล่นมั่วซั่วเดี๋ยวจะโดน เออเฮ้ยคาดเข็มขัดอย่างนั้นเลยเหรอ
หอมเอาตูดออกก่อนไม่เห็นลูกมันกัดของหอม
เหยื่อ
เอ้ย อะไรอยู่อะ
มันปลอดภัยเวลาเขาเบรกเนี่ยมันจะ
กูเนี่ยไม่ปลอดภัย
จ่ายตังค์มาด้วยหอม
เนี่ย
เป็นไฟน้องอะเท่าไหร่หกสิบเก้าบาท
อืมข้าวหอมก็เหลืออีกเท่าไหร่
โอ้ ย
ไอติมอีกยี่สิบ
โอ้ยไปยังไง
หมดแล้ว
พอดีเลยร้อยหนึ่งอ่ะ
หมดแล้วร้อยหนึ่งหมดแล้ว
แม่เธอให้ไว้ร้อยหนึ่งพอดีหมดแล้ว
ไม่พอมีร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งมันเกินแล้วเราไม่มีร้อยหนึ่งเราตดได้
ทำอะไรมันไม่ใช่ เนี่ยนั่งดี
ร้อยตดเลยนะ
เมื่อเช้า เมื่อเช้าข้าวอีกห้าสิบ
ตดเลยนะ
ขนมตาลยี่ห้า
ตดเลยนะ
หมดแล้ว
ตด
เกินร้อยแล้ว
ๆอ่าข้าวหอมวันหนึ่งกินเกินร้อยนะเนี่ย
บีบีบอก
ทำไมใช้ตังค์เปลืองจังเลย
บีบีบอกตด
ข้าวหอมใช้ตังค์เปลืองกว่าน้าอีกนะเนี่ย
อะไรอะ
แต่ก็
น้าใช้วันหนึ่งยังไม่ถึงสองร้อยเลย
นั่งดีๆแต่บังกระจกรถนั่งมา
ฮะทำไมกินเปลืองจังเลย
บีบีเออบีบีเอาเค้กนิซาโกะเอาเค้กปิดเสื้อ
ไม่เอาหรอก ไม่ให้เอาหรอก
ไม่
หึบอกแล้วว่าคำนี้ไม่ห้ามพูดกับผู้ใหญ่รถ
พูดไม่พอเลย
ไม่
รถ.